อ่านี่แหละครับก็ได้แล้วสำหรับผลที่ออกก็คือตามนั้นนะครับเจ็ดสามนะครับตรงๆเลย สำหรับในงวดที่จะถึงนี้นะครับก็ต้อง สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกทุกๆท่านกันเลยนะครับซึ่งสูตรนี้นะครับผมไม่อยากจะให้ทุกท่านทิ้งสูตรนี้ไปเลยนะครับเพราะว่าสูตรนี้นี่นะครับทำเงินมาให้หลายๆท่านมาแล้วนะครับสูตรนี้ ที่ทุกท่านเคยคุ้นเคยกันนะครับสูตรนี้ก็คือเป็นสูตรยี่สิบปีนะครับสูตรยี่สิบปี เพราะว่าสูตรเนี้ยนะครับต้อง แปลงสูตรนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้เข้ากับสถานสถานการณ์เนาะเออนะครับสูตรมันก็จะมีเข้ามีหลุดถ้าจะให้มันเข้าไปตลอดมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับเนาะสูตรนี้ตั้งแต่ที่ผมลงมานี่เข้า ห้างวดหกงวดติดนะครับหรือทักประมาณนี้แหละครับเนาะที่เข้าสี่หรือห้างวดนะครับ ที่จะเป็นที่คุ้นเคยกันนะครับสำหรับในสูตรนี้ที่ผมลงให้ไปนะครับก็ เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็โชคดีกันหลายท่านอยู่นะครับสำหรับในสูตรนี้ก็คือเรามาดูกันนะครับซึ่งสูตรนี้ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งแบบเดิมนะครับแบบเดิมของสูตรนี้เดี๋ยวผมจะทำแบบเดิมให้ดูนะครับแบบเดิมให้ดูก็คือ ก็คือจะนำนะครับ อย่างเช่นจะถ้าจะหานะครับในวันที่ สิบหก นะครับเนาะถ้าจะหาในวันที่สิบหกธันวาคม บางท่านสงสัยว่าทำไมผมต้องคำนวณย้อนไปย้อนมานะครับตัวเลขมันต้องมีที่ไปที่มานะครับต้องคำนวณนะครับไม่ใช่ว่ามาปุ๊บเนี่ยเอาเขียนเลขมาให้เลยนะครับไม่ใช่นะครับต้องเอามาอธิบายที่ไปที่มานะครับตัวเลขไม่ได้เอามาจากที่ไหนก็เอามาจากสูตรที่ผมคิดขึ้นมานะครับ หายไปวันที่สิบหกเราก็ต้องเอาวันที่หนึ่งธันวาคมเนาะอ่านะครับ เอารางวัลที่หนึ่งนะครับกับสองตัว ซึ่งเนี่ยนำหลักหมื่นกับหลักพันจับบวกกันง่ายๆเลยนะครับ ศูนย์บวกศูนย์ก็จะเป็นศูนย์ บวกเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งอ่ะแค่นี้นะครับ สูตรนี้ก็ได้สักประมาณแปดคู่นะครับ ซึ่งตัวที่จะมาจับกับสูตรนี้ก็คือนำในเนี่ย หลักแสนนะครับกับหลักหน่วยล่างเริ่มต้นที่ผมทำสูตรนี้นะครับอ๋อผมนึกขึ้นได้แล้วเริ่มต้นที่ทำสูตรนี้ก็คือ ผมจะนับนะครับ ในงวดไหนที่บวกกันได้ห้าเนาะ นะครับหลักแสนนะครับกับหลักหน่วยล่างเนี่ยบวกกันได้ห้า หนึ่งบวกสี่ก็ได้ห้า หรือจะเป็นสองบวกสามก็ได้ห้า แล้วก็จะเป็น ศูนย์บวกห้าก็ได้ห้านะครับนี่เลยครับผมก็เลย นำสูตรนี้มานะครับมาให้ได้ดูกัน เพราะว่าช่วงนั้นนี่มันห้าหมดเนาะเออนะครับเนี่ย เนี่ยตั้งแต่พฤศจิกายนเลยนะครับเนี่ยบวกกันได้ห้านะครับเก้าบวกหกก็ได้ห้า หนึ่งบวกสี่ก็ได้ห้านะครับก็เลยลองลองใช้มาก็ได้ก็เข้ามาจริงๆนะครับก็ยังมาเรื่อยๆนะครับนี่ อ่านะครับก็น่าจะมาหลุดช่วงนี้แหละมกรากุมภามีนามีนาเมษา <laughs> เอื้อนะครับเนี่ยนะครับก็เริ่มกลับเข้ามาแล้วนะครับแต่ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับตัวเด่นเนาะอ่านะครับอันนี้เป็นสูตรเดิมอยู่นะครับก็คือเนี่ยบวกกันก็จะเป็นห้า ก็จะลดลงไปนะครับ สาม สองอ่ะลดลงไปแค่นี้นะครับก็จะได้ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ สี่สูตรนี้ไม่ได้ปักหลักว่าจะมาหลักสิบอ่าไม่ได้ปักหลักว่าจะมา บนหรือมาล่างนะครับก็ได้หมดเนาะซึ่งผมก็ไม่รู้ล่วงหน้าว่ามันจะออกตัวไหนนะครับเนี่ยส่วนผลในงวดวันที่สามสิบธันวาคมก็ออกสามศูนย์สามนะครับ แล้วก็เจ็ดศูนย์ นี่นะครับก็มาศูนย์สามตรงๆเลย แล้วมาดูในสูตรใหม่ปรับสูตรใหม่นะครับก็คือในวันที่หนึ่งมีนาคมเนาะจะหาในวันที่หนึ่งมีนาคมก็ต้องเอางวดนี้แหละนะครับวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ ศูนย์สามสามเก้าเนี่ย ปึ๊บบวกกันก็จะเป็นหก เพิ่มไปหนึ่งก็จะเป็นเจ็ด อ่าเหมือนเดิมเลยครับก็ประมาณแปดคู่กำลังพอดีนะครับเนาะ ส่วนตัวที่จะมาจับก็เหมือนเดิมทำเหมือนเดิมเลยนะครับ สี่บวกกับเก้าเป็นสิบสาม แต่สูตรเดิมนะครับลดเนาะเออดูตัวนี้เป็นหลักนะครับ แต่สูตรใหม่ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับต้องเพิ่มนะครับ เพิ่มยังไงก็จะเป็นสาม สี่ ห้า หก นี่นะครับ ก็จับมาใส่นะครับ อ่านี่แหละครับก็ได้แล้วสำหรับผลที่ออกก็คือตามนั้นนะครับเจ็ดสามนะครับตรงๆเลย สำหรับในงวดที่จะถึงนี้นะครับก็ต้องเปลี่ยนแปลงตามสูตรนี้นะครับเปลี่ยนแปลงตามสูตรนี้ผมว่ามีโอกาสนะครับมาดูกันว่าจะได้เลขไหนนะครับ ก็เราดูผลวันที่หนึ่งมีนาคมออกแปด สาม ห้า ห้า สาม แปด ล่างเจ็ดสามนะครับก็แต่ละคลิปเนาะก็พยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับถ้ากดเลื่อนไปเลื่อนมาไม่เข้าใจแน่นอนนะครับ เพราะรายละเอียดสูตรต่างๆนี้ผมก็บอกในคลิปหมดแล้วนะครับพยายามดูเป็นกำลังใจนะครับ ให้กันด้วยนะครับเนาะอ่านี่ครับ เหมือนเดิมเลยครับสามบวกกับห้าก็จะเป็นแปด แปดบวกหนึ่งก็จะเป็นเก้า แปดกับเก้านี่แหละนะครับงวดนี้นี่มีโอกาสที่จะมานะครับ สูตรก็ทำเหมือนเดิมเลยหลักแสนกับหลักหน่วยล่างแปดบวกกับสามได้สิบเอ็ด ก็จะเพิ่มไปเนี่ยเพิ่มไปแล้วก็เพิ่มไปนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะเป็น แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด สอง เก้า สอง แปด สาม เก้า สาม แปด สี่ เก้า สี่ นะครับ นี่นะครับ ผมว่ามีโอกาสมานะครับในสูตรนี้เพราะว่ามันไปคล้ายกันกับหลายๆสูตรเลยไม่ว่าจะเป็นปกสลากนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับสูตรคำนวณนะครับซึ่งถ้าถามผม นี่นะครับผมก็ตัดไปในชุดล่างให้แล้วนะครับแล้วก็จะเป็น เนี่ยผมก็ตัดไปในชุดล่าง นี่แหละครับเอาแค่นี้แหละครับเนาะอ่ะไม่ต้องเอาเยอะนะครับถ้าจะถูกก็ซื้อนะครับที่ผมวงให้นะครับก็ถ้ามีบุญนะครับถ้ามี บุญวาสนานะครับก็จะถูกนะครับถ้าใครไม่มีดวงนะครับก็รอในงวดหน้านะครับคิดว่าคนเรานะครับมันก็จะมีนะครับช่วงดวงที่ขึ้นนะครับดวงที่ลงนะครับเนาะอ่านะครับก็ช่วงที่ดวงขึ้นนี่ก็อย่าประมาทนะครับก็คนเรามันก็จะมีขึ้นมีลงได้นะครับก็หวังว่าใครที่โชคดีแล้วนะครับอย่าลืมนำเงินที่โชคดีนะครับไปทำบุญนะครับต่อดวงเสริมดวงเสริมบุญของท่านเองนะครับซึ่งสงกรานต์ปีนี้นะครับผมว่าจะหาทำพระป่านะครับไปนะครับนำเงินไปบูรณะซ่อมแซมวัดนะครับเนาะวัดที่บ้านเกิดของผมนะครับหวังว่าจะได้มีโอกาสร่วมบุญกับสมาชิกทุกคนทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดยังไงเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟังกันอีกรอบนะครับเนาะว่าจะเราจะร่วมทำบุญกันได้ยังไงก็ขอให้มาในชุดนี้แหละนะครับเนาะอ่ะนี่ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในสูตรนี้ในวันที่สิบหกมีนาคมสำหรับในสูตรยี่สิบปีนะครับสูตรยี่สิบปีผมคิดว่า พอมีโอกาสนะครับเพราะว่ามันไปคล้ายกันกับ หลายๆสูตรเลยนะครับคล้ายกันกับหลายๆสูตรเลย เนี่ย คล้ายกันกับสูตรที่ผมชอบเลยสูตรนี้ในงวดนี้ผมชอบสูตรนี้มากเลยนะครับซึ่งเป็นสูตรสี่เก้าเก้า สูตรสี่เก้าเก้าก็ชอบตัดข้างหน้านะครับเนาะอ่านะครับเนี่ยนะครับก็มี เหมือนกันไหมครับเนี่ยอ่านี่ครับเนี่ย เออชี้ผิดตัว ที่ตัวที่ตัวเองชอบนะครับเนาะเนี่ยนะครับเพิ่มตัวนี้ไปด้วยก็ดีนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยคล้ายกันเลยกับสูตรเมื่อกี้สูตรยี่สิบปี เนี่ยอ่านะครับ ก็ดันไปคล้ายกันนะครับกับสูตร สิบเก้าปีอีกนะครับสูตรสิบเก้าปีงวดที่แล้วไม่มานะครับไม่มางวดงวดนี้ผมว่าก็อาจจะกลับเข้ามาอีกแต่ไม่รู้ว่าตัวไหนนะครับก็ลองนำไปจับไปตัดกันดูนะครับเพราะว่าสูตรสามตัวผมนี่ชอบบอกมาตัวตัดนะครับเนาะผมก็ไม่รู้ว่าตัดหน้าตัดหลังนะครับแต่เนี่ยนะครับเราตัดหน้าไปเลยนะครับ ตัดหน้าในสูตรนี้ก็คือเนี่ยแถวข้างบนนะครับเป็นศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ อ่า ศูนย์ เก้านะครับศูนย์ เก้า แล้วก็จะเป็นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมทำผิดไปนะครับเนาะเออนะครับในสูตรนั้นนะครับเดี๋ยวแก้ไขก่อนนะครับเผื่อบางท่านไม่ได้เห็นคลิปนี้ครับ อ่านะครับก็จะแก้เป็น มีไหนเก้าเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าอ่ามันจะมีเก้าเก้าด้วยนะครับ ศูนย์ศูนย์เก้าอ่าแก้แค่นี้นะครับจากศูนย์เป็นเก้า ก็จะเป็นสี่เก้าเก้าเนี่ยเหมือนชื่อสูตรเลยแล้วก็สี่ศูนย์เก้า นี่นะครับ อ่านะครับก็นี่คือสูตรที่ถูกต้องนะครับสำหรับในสูตรสี่เก้าเก้านะครับนั่นแหละครับที่ว่ามันเหมือนกันนะครับกับสูตรสี่เก้าเก้านะครับผมว่าในงวดนี้นะครับพอจะมีโอกาส มาอยู่นะครับถ้า เรามีดวงด้วยกันนะครับเนาะหวังว่านะครับจะได้ร่วมบุญกับสมาชิกทุกคนทุกท่านนะครับผมเชื่อว่าเราเนี่ยครับ คิดดีทำดีนะครับผมว่าก็จะมีสิ่งอะไรดีๆเข้ามานะครับถ้าคิดดีทำดีแล้วยังไม่ได้มีสิ่งอะไรดีเข้ามานะครับก็ต้อง รอนะครับเราก็ต้องคิดดีทำดีไปเรื่อยนะครับเนาะอ่านะครับถ้าเราทำดีแล้วยังไม่ได้ดีนะครับก็แสดงว่าเจ้ากรรมนายเวรเรายังเยอะอยู่นะครับเนาะเออนะครับเขายังกวนเราอยู่นะครับเราก็ต้องทำบุญให้เขาไปเรื่อยนะครับจนกว่าจะหมดเวรหมดกรรมต่อกันนะครับเนาะเรื่องแบบนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ